ขอต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านนะทั้งหญิงทั้งแล้วก็ชายนะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ เรามาเปิดกล่องเนาะมาดูที่ว่าเหรียญที่ FC ส่งมาขายเนี่ย มีเหรียญอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเหรียญอยู่ในกล่องที่ FC ส่งมาจากต่างจังหวัดเนี่ยวันนี้ถ้าเปิดทันเราจะเปิด2กล่องนะท่านผู้ชมนะเรามี2กล่องเราเลือกกล่องล่างก่อนโอเคเนาะมาจากคุณอะไรเอ่ยนะคุณอัธวุฒิใช่ไหม เรียกอะไรเอ่ยฮะคุณ
คุณวัชระค่ะ
วัชระกล่องนี้นะเดี๋ยวเปิดของคุณวัชระก่อนแล้วก็กล่องนี้ของคุณอะไรเอ่ยเนี่ยอัธวุฒิเหรอ
อัธวิทย์
โอเคเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราพูดคุยกันไปแล้วก็ เปิดกล่องกันไปเนาะประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ ใครที่ดูอยู่นะสำหรับคนที่ อยากจะหาเหรียญขายเนี่ยก็เนี่ยดูตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวป.ปลาจะบอกว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญที่ป.ปลารับซื้อหลักๆถ้ามีหลักๆหมดก็บอกหลักๆไปเลยนะพอซื้ออะไรกันประมาณนั้นนะฮะเนาะ บางทีก็ขอติดมาท่านผู้ชมฮะป.ปลาก็โอเคเนาะติดมาเพราะได้ค่าส่งรวบรวมได้ค่าส่งบ้างอะไรบ้าง อันนี้ ขอดูกล่องนี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้เป็นเหรียญ
ลูกค้ารวมมาแบบนี้เลยอันนี้ไม่ใช่อันนี้
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะว่ามีเหรียญอะไรบ้างอ่ะอันนี้เหรียญ1 บาทที่ระลึกนะ อ่ะดูกันอย่างนี้เลยเนาะอ่ะดูกันอย่างนี้เลยเหรียญ1 บาทที่ระลึกเอานับ
เป็นคุด
อันนี้อะไรเอ่ยปี42ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10 บาทปี42ฮะใครมีฮะ5 เหรียญ10 เหรียญก็หรือมากกว่านั้นก็สามารถติดต่อส่งมานะฮะ นี่คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2542ฮะเป็นเหรียญหายากอันดับที่3แต่ก็ได้รับความนิยมเนาะก็เลยมีราคาซื้อขายกันในวงการอันหนึ่งอย่างละแล้วนี่เป็นครุฑเฉียงใช่ไหม อ่ะนี่ท่านผู้ชมฮะนี่ก็รับซื้อนะครุฑเฉียงนะอ่ะเป็นครุฑขนาดใหญ่นะ
ค่ะ อันนี้คุดผ่า
เป็นครุฑขนาดใหญ่แล้วก็เป็นครุฑ อันนี้ครุฑเฉียงทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยครุฑผ่าเห็นแวบๆอ่ะ
ค่ะคุดเฉียงค่ะ คุดเฉียง
ครุฑเฉียงนี่ปีพ.ศ. 2520 กับ 22ฮะ
ค่ะรวมกันไปเลยนับ
นะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ป.ปลาทำ EP เปิดโปรโมชั่นรับซื้อนะฮะเนาะ
รับซื้อแพงขึ้น
จบแล้วนะฮะวันพรุ่งนี้ก็กลับไปที่เดิมเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ 11 เหรียญนะอ่ะ3
11 เหรียญค่ะ
4 5 6 7รู้สึกจะคักเข้ามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะ
ค่ะ
โอเคนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคฮะ11 เหรียญ
ค่ะ
ครุฑเฉียงครับท่านผู้ชมอันนี้ป.ปลารับซื้อนะอ่ะแล้วเมื่อกี้ก็บอกแล้วปี42นี่รับซื้อป.ปลาจะวางไว้ด้านหัวนะฮะถ้าเห็นไหมอ่ะเห็นอยู่เนาะอ่ะ
แล้วก็
อันนี้ก็เป็นเหรียญครุฑผ่าใช่ไหม
ค่ะคุดผ่า 3 เหรียญ
เนี่ยท่านผู้ชมฮะ อ่ะครุฑผ่า ใครมีนะฮะอ่ะวางวันนี้ปอปาบอกรับซื้อแบบเป็นทางการปอปาจะบอกว่ารับซื้อนะฮะอันนี้ติดมาบ้างอะไรบ้างอันนี้เป็นอะไรเอ่ยฮะ
หง2เหรียญค่ะ5 บาทหงลูกค้าส่งมา2เหรียญนะคะ
2 เหรียญใช่ไหมโอเคนี่เหรียญหนึ่งปีอะไรเอ่ย
โอเคค่ะปี 30 ค่ะ
ปี 30นี่ก็รับซื้ออยู่นะท่านผู้ชมฮะแต่ราคาเขาไม่สูงนะไม่สูง
ค่ะ
อ่ะเราก็บอกกล่าวกันไปแต่ละวันไปเนาะแต่ละคลิป
เป็น 1 บาทคุด17ค่ะ
คุดปี17ได้มากี่เหรียญ 11เหรียญนะอ๋อเขาหลุดออกมาจากนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
11 เหรียญค่ะ ค่ะ
11เหรียญนะฮะอ่ะท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญ1บาทพญาครุฑปีพ.ศ. 2517เนี่ยอ่ะใครที่มีฮะ ปอปารับซื้อ รู้สึกจะหมดโปรโมชั่นวันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
จาก22วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็เป็น20แล้วนะ
ค่ะ
ปอปาจะแบ่งโปรโมชั่นไปเรื่อยๆช่วงไหนที่ต้องการสะสมของเยอะอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เหรียญใช่ไหม
ค่ะ
โอเคฮะแบบนี้ท่านผู้ชมนะรับซื้อเอาวางไว้ตรงนี้
ค่ะอันนี้3รอบค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นเหรียญ1บาท3รอบฮะอ่ะใครที่มีนะ โอเคฮะ
ที่ระลึกค่ะ
เอาละวางไว้ตรงนี้แล้วก็เป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกฮะท่านผู้ชมวาระต่างๆเนี่ยใครที่มีก็ถ้ามีระดับ 50-60 เหรียญเนี่ยก็ถ่ายรูป ส่งมาแล้วก็พูดคุยกับน้องแอดมินตกลงราคาเหรียญราคาซื้อขายกันกับน้องแอดมินนะอ่ะรับซื้อนะฮะดูง่ายๆเลยท่านผู้ชมนะฮะอันนี้เป็นเหรียญ
5 บาทระลึก2 เหรียญ
อ่ะ 5บาทที่ระลึก2เหรียญฮะเนี่ยอย่างนี้เราก็ยังรับช่วยกันอยู่เนาะใครที่มีนะฮะ5บาทที่ระลึกก็มีหลายวาระก็ลองไปดูที่บ้านลองคิดว่า5บาทที่ระลึกท่านมีอยู่ไหมอ่ะก็ถ้าอยากขายก็สามารถติดต่อมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะรวบรวมอย่างเนี้ยนะหลายๆชนิดราคาอย่างนี้ก็ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะ อ่ะเห็นไหมท่านผู้ชมลูกค้าขอติดมาใช่ไหมเนี่ยบางครั้งอ่ะยามเราไม่มีเราขาดเราก็ประกาศรับซื้อนะ ประมาณนั้นเนี่ยก็ติดมา 11เหรียญนะ
ค่ะ 11 เหรียญ ถ้าดังมากก็ขาดทุนค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 เหรียญ
18 เหรียญอ่ะ18 เหรียญค่ะ
อ่ะ 18เหรียญหรือเหรียญไหนใช้ได้ไม่ได้เนี่ยต้องยอมรับเนาะแล้วก็
ค่ะ
ถ้าได้ปารับหมดท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับน้องแอดมินเอาเพราะว่าเราจะเปิดอีกกล่องนึงนะ
แอดมินทวนทีหนึ่ง ค่ะ
คิดว่าน่าจะทันนะท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่ FC จากต่างจังหวัดเนี่ยส่งมานะแบบเนี้ย ก็ช่วยรับซื้อทั้งหมดโอเคเนาะอ่ะประมาณนั้น
กล่องได้เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวปาปาเปิดกล่องปาปาเลื่อนหนีก่อนนะปาปาต้องการเปิด2กล่องเลยเนาะคลิปนี้เราเปิด2กล่องเลย ดูเอานะสำหรับใครที่อยากขายเหรียญเนาะก็ดูเอานะฮะ มันเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมนะ20 ล้าน10 ล้านอ่ะ7 ล้าน5 ล้านอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะเราก็ ถือว่า ถ้าอยู่ในวงการนักสะสมก็ถือว่าเป็นเหรียญหาง่ายนะท่านผู้ชมนะ เป็นเหรียญหาง่ายปอปาจะย้ำเสมอว่าเหรียญหายากก็คือเหรียญตัวอย่างนู้นนะประมาณนั้นนะอันนี้ถือว่าโชคดีอยู่นะที่เรายังซื้อขายกันได้โชคดีของ FC ที่ส่งเหรียญมาแล้วก็โชคดีของปอปาอยู่นะที่ว่ายังแบ่งปันได้ท่านผู้ชมฮะแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวปอปาขอเทออกเลยนะนี่คือกล่องที่2นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อ้าวนี่ถุงแตกเลยใช่ไหมโอเคอันนี้คือเหรียญแล้วต้องเปิดให้หมดทีเดียวนะเพราะอุ๊ยปิดมือเดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้เรามากันแบบธรรมดาเนาะมานิ่มๆเนาะไม่ต้องอะไรมากมายเพราะมาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญอ๋ออันนี้เป็นเหรียญ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ คุยกับลูกค้าแล้วใช่ไหม
อืม
เป็นเหรียญเนี่ยนะ เดี๋ยวปาดูให้นะขอดูนี่ก่อนเลยเนาะสำหรับเจ้านี้เนาะคุณอะไรเอ่ยฮะคุณอรรถวุฒิใช่ไหมประมาณนั้นไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะนี่คือปาเพิ่งทำคลิปไปล่าสุดใช่ไหมอันนี้ส่งมาก่อนประกาศทำใช่ไหม
ใช่ค่ะส่งมาก่อน
ท่านผู้ชมฮะนะ ดูนะเนี่ยเริ่มเข้ามานะท่านผู้ชมฮะเนี่ย เป็นเหรียญของรัชกาลที่8ชนิดราคารู้สึกจะเป็น25 สตางค์นะฮะ โอเคนะพบเจอได้ง่ายที่สุดณปัจจุบันวันนี้ก็เป็น25 สตางค์นะฮะจำนวนการผลิตเนี่ยค่อนข้างจะหลายร้อย ล้านเหรียญ <laughs> ไม่ใช่หลายเหรียญท่านผู้ชมหลายร้อยล้านนะฮะประมาณ2 ล้านกว่าเหรียญ200 ล้านกว่าเหรียญนะในยุคนั้น เนี่ยท่านผู้ชมอ่ะรับ
คือไม่ได้คุยกันนะคะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขคุยกันนะเขาส่งมาให้ตรวจเฉยๆ
ใช่ไหม
ถ้าได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวก็ส่งกลับค่ะ
หรอโอเคฮะถ้าปอปาก็ให้ผ่านนะแบบเนี้ยนะก็คือดูขอบนะโอเคนะฮะ แต่ราคาเขาจะยังไม่สูงนะท่านผู้ชมนะปอปาเพิ่งทำคลิปไปนะพบเจอง่ายมากครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะชำรุดทรุดโทรมได้ง่ายไม่ทนทานนะฮะโอเคเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวคอยดูเหรียญพวกนี้เลยเนาะอันนั้นเป็นเหรียญที่ไม่ได้ตกลงกันไว้นะใครที่มีก็ลองติดต่อมาอันนี้เป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกใช่ไหม5 บาทที่ระลึกได้มาอันนี้
ใช่ค่ะ สองเหรียญค่ะ
2นี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอ่ะเป็นอันนี้ก็5 บาทที่ระลึกนี่ใช่ไหม
ค่ะ
เป็น4 เหรียญละ เนี่ยท่านผู้ชมนะเป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกที่มีอยู่หลายวาระ15 16 17วาระก็ใครมีวาระไหนก็ลองติดต่อส่งมาอย่างเงี้ยนะรวบรวมเหรียญของท่านนะรวบเหรียญของท่านแล้วก็ส่งมาอ่ะอันนี้เป็น2
ก็แล้วเป็นพวกระลึก
บาทที่ระลึกอ่ะเดี๋ยวดูพญาครุฑก่อนเนาะพญาครุฑ1 บาทได้มา2 เหรียญใครที่มีติดต่อส่งขายได้นะอ่ะปอปาอย่างเงี้ย เนี่ยท่านผู้ชมปอปารับปอปารับ แล้วก็5 บาทที่ระลึกเนี้ยปอปาก็รับอันนี้คืออะไรเอ่ยครับ อันนี้เป็นเหรียญ20 บาทหรือว่า 10บาทเอ่ย 20 นิกเกิลใช่ไหม
20 นิกเกิลค่ะ ค่ะ
อ่ะเนี่ย20 นิกเกิลใครที่มีวาระต่างๆลองติดต่อส่งมานะฮะส่งมาได้นะโอเคนะฮะเดี๋ยวปอปาจะทำคลิปอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าห่างหายไปนานแล้วเนาะเกรงว่าจะลืมกันนี่5 บาทนะ อันนี้เป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะที่เหลือเนาะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะสภาพผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยเนาะก็ราคาก็จะยังไม่สูงแต่ว่าถ้าเกิดว่า
มันมี1 บาทโผล่ด้วย
อะไรนะอ๋อ โอเคนะฮะอ่ะนะ
ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข
2บาท 2 บาทที่ระลึกใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะเนี่ยท่านผู้ชมฮะผลิตออกมามากแต่โชคดีที่เรายังซื้อขายกันได้ป.ปลาก็ยังจำหน่ายขายออกได้บ้างวันใดที่นักสะสมเต็มพิกัดแล้ว ก็ว่ากันใหม่เนาะอ่ะวันนี้ป.ปลามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญท่านผู้ชมฮะเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เหรียญ10 บาท หายากอันดับต่างๆเนาะก็เข้าไปดูในคลิปของช่องป.ปลาหรือว่าจะเป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกหลายวาระพอสมควรนะก็ติดต่อส่งมาเอาง่ายๆใครดูไม่ทันนะคลิปนี้ป.ปลารับซื้อเกือบทั้งหมดนะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เดี๋ยวเข้ามาคุยกับน้องแอดมินเอานะ ใครที่ดูอยู่ถ้าดูไม่ทันนะก็สามารถรีกลับไปดูอีกรอบจะได้รู้ว่าป.ปลานั้นรับซื้อเหรียญประมาณนี้ประมาณไหนก็ โอเคเนาะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญมาให้กับช่องของป.ปลาดูเอานะฮะว่าป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรสำหรับเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะที่วางอยู่เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ผลิตเยอะหลักล้านทุกชนิดราคาเลยถ้าป.ปลาจำไม่ผิดนะฮะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เรายังมีการซื้อขายกันได้เนาะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ